โอ้โห ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ รอคิว1 ชั่วโมงก็ไม่หวั่นนะคะ วันนี้โมจะพามาร้านข้าวมันไก่ที่ยัมมี่จุยซี่ที่สุดค่ะ ตามรอยอรรถพลมานะคะกำลังดังในโลกโซเชียลเลยนะคะ วันนี้เขาขายไก่ถึง 100 โล
ชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณข้างซุ้มวัดรังสิตนะคะ ถนนพหลโยธินตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาทานข้าวมันไก่ที่เนื้อไก่ฉ่ำที่สุดในตอนนี้นะคะ ตามรอยอรรถพลมาเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวขึ้นป้ายให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนื้อไก่ฉ่ำมากๆเลย และตอนนี้ค่ะทุกคนคิวยาวมากๆเลยนะคะ เนี่ยอยู่ด้านหลังโมเองค่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนั่นคือร้านข้าวมันไก่ซุ้มประตูวัดรังสิตค่ะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นชื่อร้านข้าวมันไก่เนื้อฉ่ำตามรอยอรรถพลแล้วนะคะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างซุ้มประตูวัดเลยนะคะ นี่จ้ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่ของเขานะคะ แล้วก็นี่เป็นไก่กรอบค่ะ
รับสายไม่ได้ทันแน่
ไม่ทันเลยนะคะ อันนี้ข้าวของเขาค่ะ เห็นแต่ละคนหิ้วไม่ต่ำกว่า5 กล่อง10 กล่องเลยค่ะทุกคนค่ะ
ๆแต่ละบินเยอะ
แต่ละบินเยอะมากๆเลยนะคะ
มอโตเดิม
ไก่กรอบก็ขายดี ขายดีทั้งข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวมันไก่กรอบเลยนะคะ นี่ อันนี้เขาสั่งพิเศษใช่ไหมคะ นี่ โอ้โห พิเศษกล่องละ
อันนี้60
60นะคะ ธรรมดากล่องเท่าไหร่อะคะ
ธรรมดากล่องละ50
50นะคะ นี่ค่ะทุกคนน่อง โอ้ นี่ อันนี้ให้กันหนึ่งน่องเต็มๆเลย โอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลมากค่ะ นี่ โหเนื้อฉ่ำมงหยามาก นี่ค่ะ
เออ งงเลยบอกโทรมาสั่งแกมาสั่งหน้าร้าน
<laughs> ค่ะ ไก่ทอด ไก่ทอดก็ให้กันชิ้นหนึ่งละค่ะเนี่ยทุกคน ชิ้นหนึ่งเลยเนาะ
โอ้หมู
อ๋อหมูก็มีด้วยเหรอคะ
หน้าเหมือนกัน
อ๋อหมูก็มีด้วยหมูทอดก็มีนะจ๊ะใครไม่ทานไก่ก็ทานหมูก็ได้นะ
แต่อิสลามทาน่ไม่ได้นะคะ
นี อิสลามทานหมูไม่ได้นะ
อิสลามทานไม่ได้ร้อน
อ่า โอ้
คุณหน่อยจ่ายตังค์แล้วใช่ปะ ต้มน่องสาม แล้วก็ผสมสองแค่นั้นโอเค
อืม ข้าวอะแบบน่าทานมากอะ โมยชอบข้าวมันไก่มากเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยอะกินเปล่าๆก็ได้อะ
ของเราไม่ใส่ขิง
ไม่ใส่ขิงเหรอคะอ๋อ นี่ แตงกวาค่ะ
ลองวันนี้สุดแล้วไม่ใส่ขิงน่าจะกลิ่นดีสุดความรู้สึก
เลือด ค่ะ คือที่แรกลองใส่ขิงแล้วไม่ work ใช่ไหมคะอ๋อ ดูวิธีการกรีดไก่ค่ะอือหือ
ไก่หล่นไปแล้วหนึ่ง
ยอด โอ้ถ้าน้องเล็กจะให้เพิ่มอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ชื่อคุณอะไรอะคะ
ป้ายค่ะ
คุณป้ายอ๋อคุณป้าย ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะคุณป้าย
ประมาณ10แล้วนะคะ
ฮะ
ประมาณ10 ปีแล้ว
สิบปีใช่ไหมคะโอ้ขายมาแล้ว10 ปีนะคะทุกคน นี่ค่ะนี่คือไม่พอเขาแล่เพิ่มให้นะคะเนี่ย นี่ โหดูดี ฉ่ำมากค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยธรรมดา50เดี๋ยวค่อยดูนะเพิ่มไก่ทอด60ทุกคนโคตรถูกอ่ะ นี่ค่ะ
อันนี้คือ50
อ๋อนี่50เหรอคะ ฮะนี่ 50
ถ้า 60ไก่ทอดเยอะกว่านี้
อ๋อ อันนี้50 บาททุกคนอือหือ อันนี้คุณแม่เขาก็จะลอกทีละหลายๆน่องเลยนะคะเนี่ย
สับทีเดียวเลยไง
สับทีเดียวเลยนะคะแม่ สับทีเดียวเลยนะคะ
ไม่ตบด้วยเสียเวลา
ไม่ตบเสียเวลา ไม่ตบให้เสียเวลานะคะสับอย่างเดียวสับให้สนั่นนะคะ คุณแม่ก็ลุยสับแล้วค่ะทีเนี้ย ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้มน่องสาม
อือหือ นี่ค่ะ นี่ล็อตนี้ทั้งหมด2 4 6 7 กล่องนะคะตรงนี้ นี่กล่องละ50 บาทกล่องละ50 บาทนะคะแม่กล่องละ50 บาททุกคน เนื้อนี่สุดยอดมากค่ะ เนื้อน่องนี่คือแบบ ใส่เลือดด้วยนะคะ โอ้อันนี้คืออันเติมนะคะแม่ <laughs> โอ้โหน่องหนึ่งไม่พอเติมอีกนะคะ
มีน่องเล็กน่องใหญ่
มีน่องเล็กน่องใหญ่นะคะแม่เขาจะดูความเหมาะสมเนี่ยถ้าน้อยไปเนี่ยเขาก็สับมาเติมเติมนะคะ เรียบร้อย โอเค อ่ะมุมนี้นะคะ โมได้ถ่ายตรงนี้ คนเยอะมากทุกคน อันนี้ก็เป็นราคานะคะทุกคน นี่ค่ะ คนเยอะเลย คนเพียบเลยทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ดีค่ะ โมสั่งเป็นข้าวมันไก่ต้มบวกไก่ทอดนะคะ และนี่ค่ะคือที่เขารีวิวกันนะคะ เนื้อฉ่ำมงหยามากทุกคนเป็นเนื้อน่องบวกหนังค่ะ เดี๋ยวเรากินอย่างเดียวนะ ลองกินอย่างเดียวก่อน เนื้อฉ่ำมากทุกคน โอ้โห นุ่ม ฉ่ำ ยัมมี่ จุยซี่ มาครบเลย ขอทานกับข้าวนะคะ ยังไม่มีเครื่องจิ้มนะ ข้าวอร่อย น้ำจิ้มค่ะ เป็นแบบข้นๆนะ นี่นะ เขามีน้ำจิ้มอันนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะทุกคน โมอยากลองทานน้ำจิ้มแจ่วด้วยแหละเดี๋ยวกินน้ำจิ้มของเขาแบบ original ก่อนว่าเป็นยังไง เค็มหวานหอมน้ำจิ้มนะคะ หอมขิงหอมเต้าเจี้ยว เนี่ยทานแค่นี้ก็ยังอร่อยเลยนะทุกคน ไก่เขาฉ่ำมากจริง นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ รสชาติออกหวานเปรี้ยวหอมข้าวคั่ว ข้าวของเขามีความหอมนุ่มนะคะ ไม่ได้เละนะเรียงเม็ดสวยด้วย น้ำจิ้ม original อร่อย เป็นร้านข้าวมันไก่ที่ไก่ฉ่ำมากๆ โมมาแล้วไม่ผิดหวังเลยชอบเลยค่ะ แตงกวาอ่ะ
นี่มานั่งนี่ครับ พอดีผมสั่งกลับบ้าน แป้งก็ผมข้างให้ผม
น้ำซุปนัวๆหวานนิดๆนะคะ ทานเลย
ไม่จะใส่กลับบ้าน ผมใส่กลับบ้าน เดี๋ยว
ไก่ทอดกรอบนอกนุ่มใน ถ้ามีน้ำปลาพริกหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะโมก็จะชอบมากเลยนะคะ ถ้าโมมีญาติมีพี่น้องมีเพื่อนๆหรือมี FC โมก็อยากจะแนะนำร้านนี้ค่ะอร่อย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย